Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ 02 629 4481 ถึง 3
4707878 ช่องทางใหม่ในการสื่อสารระหว่างคุณกับเรา วันนี้คุณสามารถบอกเล่าเรื่องราว ความคิดเห็น หรือร่วมกิจกรรมกับรายการต่างๆของเราได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องรอสายโทรศัพท์ว่างอีกต่อไป เพียงพิมพ์ข้อความ SMS จากมือถือของคุณ แล้วส่งมาที่ 4707878 ฟังรายละเอียดวิธีการพิมพ์ข้อความสำหรับร่วมสนุกได้จากรายการที่คุณชื่นชอบ และคุณกับเราจะสื่อสารกันได้อย่างฉับไว ง่ายดายยิ่งขึ้น ค่าใช้จ่ายในการส่ง SMS ข้อความละ6 บาท
รู้ไว้ใช่ว่าไซบาแบกหาม เราจะบอกเรื่องที่คุณอยากรู้ ควรรู้ และต้องรู้ ในรายการ รู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ไว้ใช่ว่ากับป้าออนนะคะป้าออนเอ็มออนโคชเสนีอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังทุกวันจันทร์และวันอังคารค่ะ ตั้งแต่ 13:30 น.ไปจนถึง 14 นาฬิกาโดยประมาณนะคะ ทางเว็บไซต์ www.managerradio.com ฟังสดได้ฟังย้อนหลังได้นะคะ ฟังแล้วถ้ามีคำถามนะคะ หรือว่าจะให้กำลังใจทักทายผู้จัดก็ส่ง SMS เข้ามาได้ค่ะรายการนี้พิมพ์ H เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วก็ส่งมาที่ 4707878 AIS DTAC To Move ข้อความละ 6 บาทนะคะ หรือโทรเข้ามาในห้องส่งก็ได้ค่ะที่ 026294481-3 ค่ะ พี่บ่าวส่งมาเช่นเคยนะคะ บอกว่าแม่หญิงขอมอบกันบ้านนะมีกันบ้านด้วยนะ บอกว่ามีวัดไหนในกรุงเทพนะคะ ที่มีเตาเผาส่งวิญญาณสัตว์เลี้ยงแสนรักนะมีกี่แห่งนะคะ ได้เดี๋ยวป้าออนไปทำกันบ้านมาส่งวันหลังนะคะ วันนี้พอดีมีคิวที่อดีตผู้ประกาศของเรานะพี่นฤทธิ์จิตพงศ์ถามเรื่องโรคซึมเศร้าเอาไว้บอกว่าอยากให้ป้าเล่าออกอากาศให้ฟังหน่อยนะคะ วันนี้นัดกันไว้แล้วก็เลยจะคุยเรื่องโรคซึมเศร้ากันละกัน ที่จริงในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวคราวที่น่าสนใจหลายเรื่องนะคะ ทั้งไวรัสซิก้านะคะที่เข้ากทมมาอยู่ในเขตสาทรนะคะ ก็ไปฟังย้อนหลังกันได้นะคะ ถึงโรคนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเนี่ยก็ไม่ได้น่ากังวลอะไรนะคะ สามารถหายเองได้ ดูแลตัวเองเหมือนเวลาเป็นไข้นะคะ กลุ่มที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือกลุ่มหญิงตั้งครรภ์นะคะ ที่ถ้าเกิดว่าติดเชื้อนี้แล้วลูกที่ออกมามีโอกาสที่จะพิการได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังอย่าให้ยุงกัดนะคะ ระวังการติดเชื้อจากสามีอะไรเงี้ยนะคะ ก็ในข่าวก็มีบอกว่าสามีเพิ่งกลับจากสิงคโปร์อะไรเงี้ยนะคะ อีกข่าวนึงนะคะ ที่ก็ติดตามข่าวกันต่อไปแล้วกันเป็นที่ฮือฮามากก็คือข่าวน้องบอสนะที่ติดเชื้อในปอดนะคะ ก็เถียงกันใหญ่เลย ทีแรกเถียงกันว่าบ่ออะไร ที่จมน่ะบ่ออะไร ต่อมาก็เถียงกันว่ามันรับน้องหรือเปล่า หรือว่าเป็นการฝึกภาคสนาม จริงๆประเด็นอยู่ที่จะรับผิดชอบน้องเขายังไงช่วยเหลือน้องเขายังไงนะคะอันนี้ก็ติดตามข่าวกันต่อไปกันละกันนะคะ มาที่เรื่องโรคซึมเศร้านะที่พี่นฤทธิ์เราถามไว้นะคะ วันนี้ก็นำข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ เป็นบทความที่เขียนโดยศาสตราจารย์นายแพทย์มาโนชหล่อตระกูลนะคะ ก็เป็นโรคซึมเศร้าแบบละเอียดเลยนะคะ แต่ว่าป้าออนคงไม่เล่าทั้งหมดเพราะมันยาวมากนะอาจจะต้อง2วันเลยนะคะ เรื่องนี้ยาวจริงๆ แต่ว่าก็ได้ประโยชน์มากเลยทีเดียว โดยเฉพาะสำหรับตัวผู้ป่วยเอง แล้วก็ ญาติมิตรนะที่อยู่ใกล้ชิดที่จะต้องดูแลต้องมีความเข้าใจนะถึงจะรักษาหรือว่าดูแลประคับประคองให้ผ่านโรคนี้ไปได้นะคะ โรคซึมเศร้าเป็นโรคทางจิตเวชที่มีผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีผู้ที่รู้จักโรคนี้ไม่มากนักค่ะ บางคนนั้นเป็นโดยที่ตัวเองไม่ทราบด้วยซ้ำนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเพราะตัวเองคิดมากไปเองก็มีนะคะ ก็ทำให้ไม่รู้ว่าเป็นโรค ก็ไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสมแล้วก็ทันท่วงทีนะคะจนบางทีมัน เข้าขั้น ไปมากแล้วนะคิดฆ่าตัวตายเหมือนอย่างในข่าวที่เพิ่งเป็นข่าวไปเมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะ ก็น่าเสียใจและน่าเสียดายมากนะคะ คนส่วนใหญ่เรามักจะนึกกันว่าซึมเศร้านั้นเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดจากความผิดหวัง หรือการสูญเสียมากกว่าที่จะเป็นโรคนะคะซึ่งตามจริงแล้วเนี่ยที่เราพบเจอกันในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จริงอยู่มันอาจจะเป็นแค่เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกธรรมดาธรรมดาที่มีกันในชีวิตประจำวันมากบ้างน้อยบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอารมณ์เศร้าที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นอยู่นาน โดยที่ไม่มีทีท่าว่ามันจะดีขึ้น หรือว่าเป็นรุนแรงนะแล้วก็มีอาการต่างๆติดตามมานะคะ อย่างเช่น นอนหลับหลับตื่นตื่นเบื่ออาหาร น้ำหนักลดลงมาก หมดความสนใจต่อโลกภายนอก ไม่คิดอยากจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ก็อาจจะเข้าข่ายโรคซึมเศร้าได้นะคะ คำว่าโรคก็บ่งบอกนะคะว่าเป็นความผิดปกติทางการแพทย์ ซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับการดูแลรักษา เพื่อให้อาการทุเลาต่างจากภาวะอารมณ์เศร้าตามปกติธรรมดานะคะ ที่ถ้าเหตุการณ์ต่างๆ รอบตัวมันคลี่คลายลงไป หรือว่ามีคนเข้าใจเห็นใจ อารมณ์เศร้าก็จะหายไปได้ แต่ผู้ที่ป่วยด้วยโรคซึมเศร้า นอกจากจะมีอารมณ์ซึมเศร้าร่วมกับอาการต่างๆแล้ว การทำงานนะคะ หรือว่าการประกอบกิจวัตรประจำวันมันก็จะแย่ลงไปด้วย อย่างเช่น คนที่เป็นแม่บ้านนะคะ ก็อาจจะทำงานบ้านน้อยลง หรือว่าการงานคั่งค้างนะคะ หรือคนที่ทำงานนอกบ้านก็อาจจะขาดงานบ่อยๆ จนถูกเพ่งเล็ง เรียกว่าตัวโรคเนี่ยทำให้การประกอบกิจวัตรประจำวันต่างๆ การทำการงานต่างๆ บกพร่องลงไปนะคะ ถ้าจะเปรียบกับโรคทางร่างกายก็คงจะคล้ายๆกัน อย่างเช่น สมมติโรคหัวใจ คนที่เป็นก็จะมีอาการต่างๆร่วมกับการทำอะไรต่างๆได้น้อยลงหรือว่าได้ไม่ดีเท่าเดิมนะคะต้องย้ำว่ามันเป็นโรคนะคะไม่ใช่แค่อาการซึมเศร้าเหงาหงอยนะคะเมื่อเป็นโรคเราก็ต้องไปหาหมอรักษาเหมือนกับโรคทางกายเหมือนกันนะคะโรคทางใจโรคทางกายต้องหาหมอเหมือนกันนะคะดังนั้นการเป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้หมายความว่าผู้ที่เป็นนั้นเป็นคนอ่อนแอเป็นคนคิดมากหรือว่าเป็นคนไม่สู้ปัญหาเอาแต่ท้อแท้ซึมเศร้านะคะแต่ว่าที่เขาเป็นน่ะ เป็นเพราะตัวโรคซึ่งถ้าได้รับการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมโรคนี้ก็จะทุเลาลงได้เขาก็จะกลับมาเป็นคนที่มีจิตใจแจ่มใส พร้อมที่จะทำการงานกิจวัตรต่างๆได้เหมือนเดิมนะคะ คนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่อนข้างมากค่ะการเปลี่ยนแปลงหลักๆก็จะเป็นในด้านอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดพฤติกรรมร่วมกับอาการทางร่างกายต่างๆอาจจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปเป็นเดือนๆหรือว่าเป็นเร็วภายใน 1-2 สัปดาห์เลยก็ได้นะคะก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยค่ะอย่างเช่นมีเหตุการณ์มากระทบรุนแรงมากน้อยแค่ไหนหรือว่าบุคลิกเดิมของเจ้าตัวเนี่ยเป็นยังไง มีการช่วยเหลือจากคนรอบข้างมากน้อยแค่ไหนนะคะผู้ที่เป็นอาจจะไม่มีอาการตามนี้ไปทั้งหมดนะคะแต่ว่าอาการหลักๆนั้นจะมีคล้ายๆกันค่ะก็คือรู้สึกเบื่อเศร้าท้อแท้รู้สึกตัวเองไร้ค่า หรือว่านอนหลับไม่ดีอันนี้จะเป็นอาการหลักๆที่จะคล้ายๆกันนะคะ มาดูรายละเอียดลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะคะประการแรกก็คืออารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะที่พบบ่อยก็คือจะกลายเป็นคนเศร้าสร้อยหดหู่สะเทือนใจง่าย พอสะเทือนใจง่ายก็ร้องไห้บ่อยๆนะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ดูเหมือนว่าจะอ่อนไหวไปซะหมดบางคนอาจจะไม่มีอารมณ์เศร้าชัดเจนนะคะแต่ว่าจิตใจหม่นหมองไม่แจ่มใสไม่สดชื่นเหมือนเดิมบางคนอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสิ่งที่เดิมเนี่ยเคยทำแล้วเพลิดเพลินหรือว่าสบายใจนะคะอย่างเช่นฟังเพลงหรือว่าไปพบปะเพื่อนฝูงไปเที่ยวกับเพื่อนหรือเข้าวัดเข้าวาอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเริ่มมีอารมณ์แบบไม่อยากทำละหรือว่าทำแล้วก็มันก็ไม่ได้ทำให้สบายใจขึ้นเหมือนเดิมนะคะหรือบ้างก็รู้สึกเบื่อไปหมดตื่นเช้าขึ้นมาเอาตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเลยก็จะเบื่อไปหมดแล้วนะคะบางคนก็จะมีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดกลายเป็นคนอารมณ์ร้ายไม่ใจเย็นเหมือนก่อนนะคะอันนี้จะเป็นอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป นอกจากอารมณ์ความคิดก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะมองอะไรก็รู้สึกว่าแย่ไปหมด มองชีวิตที่ผ่านมาในอดีตก็จะเห็นแต่ความผิดพลาดความล้มเหลวของตัวเอง ชีวิตณปัจจุบันที่เป็นอยู่ก็จะรู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็ดูแย่ไปหมดนะคะรู้สึกว่าไม่มีใครช่วยอะไรได้มีปัญหาก็จะไม่เห็นทางออกมองอนาคตไม่เห็นรู้สึกท้อแท้หมดหวังกับชีวิตนะคะบางคนก็จะกลายเป็นคนไม่มั่นใจในตนเองจะตัดสินใจอะไรก็ลังเลไปหมดนะคะรู้สึกว่าตัวเองไร้ความสามารถไร้คุณค่าเป็นภาระกับคนอื่นนะทั้งที่ญาติหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะเขายินดีที่จะช่วยเหลือไม่ได้คิดว่าเราเป็นภาระอะไรแต่เจ้าตัวก็จะยังคงคิดแบบนั้นอยู่นะคะความรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าความคับข้องใจทรมานจิตใจเหล่านี้เนี่ยนะคะอาจจะทำให้เจ้าตัวคิดเรื่องการตายอยู่บ่อยๆแรกๆเนี่ยก็อาจจะคิดเพียงแค่อยากจะไปให้มันพ้นๆจากสภาพณตอนนี้นะคะต่อมาก็จะเริ่มคิดอยากตายจะเริ่มคิดเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นว่าจะทำยังไงดีนะคะในช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์มากระทบกระเทือนจิตใจก็อาจจะเกิดการทำร้ายตัวเองขึ้นได้จากอารมณ์ชั่ววูบนะคะ อันนี้ก็คือในด้านความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปมองอะไรเป็นลบไปหมดนะคะ สมาธิความจำก็จะแย่ลงค่ะจะหลงลืมง่ายโดยเฉพาะกับเรื่องใหม่ๆนะอย่างเช่นวางอะไรไว้ที่ไหนก็นึกไม่ออกเพื่อนเพิ่งพูดด้วยเมื่อเช้านี้นะก็จำไม่ได้ญาติเพิ่งสั่งอะไรมาก็จำไม่ได้ว่าเขาสั่งอะไรจิตใจเหม่อลอยบ่อยนะทำอะไรไม่ได้นานเนื่องจากว่าไม่มีสมาธินะคะดูโทรทัศน์นานๆเนี่ยก็จะดูไม่รู้เรื่องแหละเพราะสมาธิไม่มีอ่านหนังสือก็ไม่ได้เหมือนกันได้ไม่ถึงหน้าประสิทธิภาพในการทำงานก็ลดลงนะคะทำงานผิดๆถูกๆนะคะอันนี้ก็เป็นผลเนื่องมาจากสมาธิความจำที่แย่ลง อาการต่างๆทางกายนะคะก็จะเกิดร่วมด้วยที่พบบ่อยก็คือรู้สึกอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวแรงนะซึ่งเมื่อพบร่วมกับอารมณ์รู้สึกเบื่อหน่ายไม่อยากจะทำอะไรด้วยแล้วก็จะทำให้คนอื่นนั้นอาจจะมองได้ว่าเป็นคนขี้เกียจนะคะปัญหาด้านการนอนก็พบบ่อยเช่นกันค่ะมักจะหลับยากนอนไม่เต็มอิ่มหรือว่าหลับๆตื่นๆนะคะบางคนตื่นตั้งแต่เช้ามืดเลยแล้วก็นอนต่อไม่ได้แล้วนะคะส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกเบื่ออาหารไม่เจริญอาหารเหมือนเดิมน้ำหนักลดลงมากบางคนลดลงหลายกิโลภายใน1เดือนนะคะนอกจากนี้ก็ยังอาจมีอาการร่วมอื่นๆอีกอย่างเช่นอาการท้องผูกอืดแน่นท้องปากคอแห้งบางคนก็อาจจะมีอาการปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวร่วมด้วยนะคะอันนี้เป็นอาการทางกายต่างๆที่จะเกิดร่วมกันนะคะ นอกจากนี้นะคะในด้านความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะมันก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกันผู้ที่เป็นโรคนี้มักจะดูซึมลงนะคะไม่ร่าเริงไม่แจ่มใสเหมือนเมื่อก่อนก็จะเก็บตัวมากขึ้นไม่ค่อยพูดจากับใครบางคนก็อาจจะกลายเป็นคนใจน้อยอ่อนไหวง่ายนะคะซึ่งคนรอบข้างก็มักจะไม่เข้าใจอะค่ะว่าทำไมเขาถึงได้เปลี่ยนไป บางคนอาจจะหงุดหงิดไวกว่าเดิม หรือแม่บ้านอาจจะทนลูกๆที่ซนมากไม่ไหวนะคะหรืออาจจะมีปากเสียงกับคู่ครองบ่อยๆก็ได้นะอันนี้ก็เป็นผลที่ตามมานะในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ ผ่านไปถึงเรื่องการงานด้วยการงานก็จะแย่ลงอย่างที่บอกนะคะความรับผิดชอบต่อการงานก็จะลดลงถ้าเป็นแม่บ้านนะงานบ้านก็จะไม่ได้ทำหรือว่า ทำแค่แบบลวกๆพอให้ผ่านๆไปนะคะถ้าเป็นคนทำงานที่สำนักงานเนี่ยนะคะก็จะทำงานที่ละเอียดไม่ได้เพราะว่าสมาธิไม่มีนะคะในช่วงแรกๆอาจจะพอฝืนใจตัวเองให้ทำไปได้แต่ว่าพอเป็นมากๆเข้านะก็จะหมดพลังนะคะไม่สามารถจะต่อสู้อะไรได้ละพลังหมดก็จะเริ่มลางานขาดงานบ่อยๆนะคะซึ่งถ้าไม่มีใครรู้ว่าเป็นโรคนี้ไม่มีใครเข้าใจแล้วก็ให้การช่วยเหลือส่วนใหญ่ก็มักจะถูกให้ออกจากงานนะคะปัญหาก็จะประดังประเดตามมาอีกนะคะ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญประการสุดท้ายก็คืออาการของโรคจิตนะคะจะพบในรายที่เป็นรุนแรงค่ะซึ่งนอกจากผู้ที่เป็นจะมีอาการซึมเศร้ามากแล้วก็ยังพบว่ามีอาการของโรคจิตด้วยนะคะก็คืออาการหลงผิดหรือว่าประสาทหลอนร่วมด้วยที่พบบ่อยๆก็คือจะเชื่อว่ามีคนคอยกลั่นแกล้งหรือว่าประสงค์ร้ายต่อตนเองนะคะอาจจะมีหูแว่วเสียงคนมาพูดคุยด้วยนะคะอย่างไรก็ตามอาการเหล่านี้มักจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นถ้าเกิดว่าได้รับการรักษาอารมณ์เศร้าดีขึ้นอาการโรคจิตที่ว่านี้ก็มักจะทุเลาตามไปด้วยนะคะ ทีนี้ฟังมาถึงตรงนี้นะจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นโรคนี้หรือเปล่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันเองก็มีอาการอะไรหลายๆอย่างนะคะที่ก็เข้าเขาแฮะนะคะแต่ว่าหลายๆอย่างก็ยังไม่เหมือนซะทีเดียวนักนะคะอาจจะสงสัยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองเป็นโรคนี้หรือเปล่านะคะ ก็มันจะมีแบบสอบถามนะซึ่ง ถ้าเอามาถามในรายการก็อาจจะลำบากเหมือนกันมันต้องมีการให้คะแนนนะคะดูคะแนนอะไรกันเอาเป็นว่าเรามาดูเกณฑ์การวินิจฉัยนะคะจะเล่าอาการต่อไปนี้นะถ้าเกิดว่าคุณมีอาการต่อไปนี้5อาการขึ้นไปคือ5อาการหรือมากกว่านะคะก็อาจจะเรียกได้ว่าเข้าข่ายแต่ว่าก็ไม่เสมอไปนะคะต้องไปให้คุณหมอวินิจฉัยดูอีกทีหนึ่งนะคะ ข้อแรกนะคะมีอารมณ์ซึมเศร้านะคะหรือว่าถ้าเป็นในเด็กและวัยรุ่นก็อาจจะเป็นอารมณ์หงุดหงิดก็ได้นะคะ ประการที่2มีความสนใจหรือว่าความเพลินใจในกิจกรรมต่างๆแทบทั้งหมด ลดลงอย่างมากนะคือไม่สนใจไม่เพลินใจในกิจกรรมอะไรแล้วนะคะ ข้อที่3น้ำหนักลดลงหรือเพิ่มขึ้นมากนะคะคือน้ำหนักเปลี่ยนแปลงมากกว่า5% ต่อเดือนหรือว่าเป็นลักษณะของการเบื่ออาหารนะคะหรือว่าเจริญอาหารมากผิดปกตินะคะประการที่4ก็คือนอนไม่หลับหรือไม่ก็หลับมากเกินไปนะคะประการที่5กระวนกระวายอยู่ไม่สุขหรือว่าเชื่องช้าลง ประการที่ 6 อ่อนเพลียไร้เรี่ยวแรง ประการที่ 7 รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ประการที่ 8 สมาธิลดลงใจลอยหรือว่าลังเลใจไปหมดนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือคิดเรื่องการตายคิดอยากตายนะคะอันนี้คือเกณฑ์การวินิจฉัยถ้าเกิดว่ามีอาการ 5 อาการที่ว่ามาต่อไปนี้หรือมากกว่านะคะก็อาจจะเป็นข้อบ่งชี้ได้นะคะหลักคิดก็คือต้องมีอาการในข้อ 1 หรือ 2 อย่างน้อย 1 ข้อนะคะก็คือมีอารมณ์ซึมเศร้า แล้วก็ความสนใจความเพลินใจในกิจกรรมต่างๆแทบทั้งหมดลดลงอย่างมากนะคะแล้วก็อีกประการนึงก็คือต้องมีอาการอยู่นาน 2 สัปดาห์ขึ้นไปและต้องมีอาการเหล่านี้อยู่เกือบตลอดเวลานะคะคือแทบทุกวันเกือบตลอดเวลาไม่ใช่เป็นๆหายๆเพียงแค่วัน2วันแล้วก็หายไปแล้วกลับมาเป็นใหม่แบบนี้ไม่เข้าข่ายนะคะก็ต้องจะให้ชัวร์ว่าเอ้ยมันใช่โรคซึมเศร้าหรือเปล่าอันนี้ต้องไปให้คุณหมอวินิจฉัยนะคะเพื่อดูว่าใช่หรือเปล่าเนื่องจากว่ามันมีโรคทางจิตเวชอื่นหลายโรคนะคะที่มีอาการคล้ายคลึงกับโรคซึมเศร้า โรคทางร่างกายหลายโรคนะคะแล้วก็ยาบางตัวสามารถก่อให้เกิดอาการซึมเศร้าได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการป่วยเป็นโรคหรือว่ากำลังได้ยาเหล่านี้จะต้องเป็นสาเหตุของโรคซึมเศร้าเสมอไปนะคะผู้ป่วยบางคนอาจจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจากสาเหตุอื่นๆก็ได้เดี๋ยวเรื่องสาเหตุนี่เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกันต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นจะให้รู้แน่ว่าใช่หรือเปล่าก็ต้องไปหาคุณหมอวินิจฉัยอาศัยทักษะนะในการตรวจพอสมควรทีเดียวนะคะ มาถึงสาเหตุนะคะสาเหตุของโรคซึมเศร้านะปัจจุบันเนี่ยแนวคิดเกี่ยวกับสาเหตุของโรคซึมเศร้านั้นเชื่อกันว่ามันสัมพันธ์กับหลายๆปัจจัยนะคะทั้งจากด้านพันธุกรรม การพลัดพรากจากพ่อแม่ในวัยเด็ก พัฒนาการของจิตใจ รวมไปถึงปัจจัยทางชีวภาพนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงของระดับสารเคมีในสมองบางตัวนะคะปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคซึมเศร้านะคะประการแรกก็คือกรรมพันธุ์เพราะว่ากรรมพันธุ์นั้นมีส่วนเกี่ยวข้องสูงในโรคซึมเศร้าโดยเฉพาะในกรณีของผู้ที่มีอาการเป็นซ้ำหลายๆครั้งนะคือโรคนี้เนี่ยสามารถรักษาให้หายได้นะคะแต่ว่ามันก็สามารถกลับมาเป็นซ้ำได้อีกนะคะ ปัจจัยประการที่2นะคะก็คือเรื่องของสารเคมีในสมองค่ะพบว่าระบบสารเคมีในสมองของผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามีการเปลี่ยนแปลงไปจากปกติอย่างชัดเจนนะคะโดยมีสารที่สำคัญก็คือเซโรโทนินนะคะแล้วก็นอร์เอพิเนฟรินลดต่ำลงรวมทั้งอาจจะมีความผิดปกติของเซลล์รับสื่อเคมีเหล่านี้นะคะปัจจุบันก็เชื่อว่าเป็นความบกพร่องในการควบคุมประสานงานร่วมกันมากกว่าจะเป็นความผิดปกติที่ระบบใดระบบหนึ่งนะคะเรามีการใช้ยาแก้เศร้ามาใช้นะเพื่อที่จะไปออกฤทธิ์ ปรับสมดุลของระบบสารเคมีเหล่านี้นะการรักษาอย่างหนึ่งก็คือการใช้ยานะซึ่งถ้ากินยาถูกขนาดถูกเวลาต่อเนื่องตามที่หมอสั่งนะก็สามารถหายได้นะคะ ปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคซึมเศร้าก็คือลักษณะนิสัยนะคะบางคนนั้นมีแนวคิดที่จะทำให้ตนเองซึมเศร้าอยู่แล้วนะเช่น มองตัวเองในแง่ลบ มองอดีตก็เห็นแต่ความบกพร่องของตัวเองหรือว่าเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายเหล่านี้เป็นต้นนะคะบุคคลเหล่านี้เนี่ยเมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่กดดัน ไม่ว่าจะเป็นการตกงานนะการถูกทอดทิ้งการหย่าร้างนะคะก็มีแนวโน้มที่จะเกิดอาการซึมเศร้าได้ง่ายนะคะซึ่งถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือที่เหมาะสมอาการก็อาจจะมากจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะ การรักษานะคะการรักษาโรคซึมเศร้านี้นะก็เป็นเรื่องสำคัญบางคนไม่คิดไงว่ามันเป็นโรคแล้วก็เลยละเลยเรื่องการรักษาไปเพราะคิดว่ามันเป็นแค่อาการซึมเศร้าเหงาหงอยที่ทุกคนก็เป็นกันได้นะคะจริงๆแล้วโรคซึมเศร้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้นะคะแล้วก็ได้รับการรักษา อาการจะดีขึ้นมากนะคะอาการซึมเศร้าร้องไห้บ่อยๆหรือว่ารู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจเนี่ยจะกลับมาดีขึ้นนะจนผู้ป่วยบางคนนี่พูดเลยว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอนนั้นเนี่ยทำไมถึงได้รู้สึกว่ามันเศร้าไปได้ถึงขนาดนั้นนะคะข้อแตกต่างระหว่างโรคซึมเศร้ากับโรคจิตที่สำคัญประการหนึ่งก็คือในโรคซึมเศร้าเนี่ยถ้าเกิดว่าได้รับการรักษาจนดีแล้วเนี่ยสามารถที่จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมได้นะคะขณะที่ในโรคจิตเนี่ยแม้ว่าจะรักษาได้ผลดีผู้ที่เป็นก็มักจะยังคงมีอาการหลงเหลืออยู่บ้างนะคะไม่สามารถทำอะไรได้เต็มที่เหมือนเมื่อก่อนยิ่งถ้าเกิดว่ามารับการรักษาเร็วเท่าไหร่นะคะผู้ป่วยโรคซึมเศร้าก็จะยิ่งอาการดีขึ้นเร็วเท่านั้นนะคะยิ่งป่วยมานานก็จะยิ่งรักษายากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ารู้ตัวว่าเป็นนะหรือสงสัยนะคะก็รีบไปปรึกษาคุณหมอก่อนเลยดีกว่านะหายได้นะคะ การรักษาที่สำคัญในโรคนี้นะคะก็คือการรักษาด้วยยาแก้เศร้าค่ะโดยเฉพาะในรายที่อาการมากนะคะส่วนในรายที่มีอาการไม่มากเนี่ยคุณหมอก็อาจจะรักษาด้วยการช่วยเหลือชี้แนะการมองปัญหาต่างๆด้วยมุมมองใหม่ แนวทางในการปรับตัวนะคะหรือว่าการหาสิ่งที่ช่วยทำให้จิตใจผ่อนคลายความทุกข์ใจลงนะคะร่วมกับการให้ยาแก้เศร้าหรือว่ายาคลายกังวลเสริมในช่วงที่เห็นว่าจำเป็นนะคะการรักษาด้วยยาแก้เศร้านะคะก็มีส่วนช่วยมากในการรักษาโรคนี้นะคะแม้ว่าผู้ที่ป่วยบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าความทุกข์ใจหรือว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับตนเองนั้นเฮ้ยมันเป็นเรื่องของจิตใจอะนะคะแต่ว่าอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าถ้าเป็นโรคซึมเศร้าแล้วแสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับร่างกายของเราจนทำให้เกิดมีอาการต่างๆตามมานะคะเช่นน้ำหนักลดอ่อนเพลียนอนไม่หลับร่วมกับอีกหลายๆอาการไม่ใช่เป็นแค่อารมณ์เศร้าอย่างเดียวนะคะซึ่งยาเนี่ยมันจะมาช่วยในการบำบัดอาการต่างๆเหล่านี้นะคะนอกจากนี้ก็ยังสามารถทำให้อารมณ์ซึมเศร้าความวิตกกังวลใจทุเลาลงได้ด้วยนะคะจากการศึกษาพบว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้า10คนเนี่ยถ้าเกิดว่าได้รับการรักษาด้วยยาแก้เศร้าอาการจะดีขึ้นจนหาย 8-9 คนเลยทีเดียวนะคะในขณะที่ถ้าเกิดว่าไม่รับการรักษาเนี่ยอาการอาจจะดีขึ้นได้เองแค่ 2-3 คนเท่านั้นนะคะซึ่งที่หายเนี่ยก็จะเป็นเฉพาะในรายที่อาการไม่รุนแรงเท่านั้นถ้าเกิดว่าอาการรุนแรงไปแล้วก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นไปได้ยากมากที่จะหายเองนะคะแต่ทีนี้ถ้าจะกินยาเนี่ยก็ต้องมีเรื่องที่ควรทราบไว้ด้วยนะคะว่าอาการของโรคเนี่ยไม่ได้หายทันทีที่กินยานะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะต้องใช้เวลาสักหน่อยอาการถึงจะดีขึ้นได้คือต้องให้ยามันไปช่วยปรับตัวนะคะถึงจะดีขึ้นนะอย่าใจร้อนว่ากินยาปุ๊บเข้าไปไม่เห็นหายเลยเลิกกินแล้วไม่ใช่นะคะยาทุกชนิดก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงได้นะคะยาแก้เศร้านี่ก็เหมือนกันก็อาจจะมีผลข้างเคียงได้เพราะฉะนั้นต้องกินตามที่แพทย์สั่งนะคะแล้วก็ผู้ป่วยจำนวนไม่น้อยที่ไม่กล้าจะกินยาตามที่หมอสั่งเพราะว่ามันต้องกินหลายเม็ดนะคะแล้วก็กินต่อเนื่องบางคนเลยกลัวอาจจะกลัวติดยานะหรือกลัวยาสะสมในร่างกายอาจจะกินบ้างหยุดบ้างกินไม่ครบตามที่หมอสั่งนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วต้องพูดให้สบายใจว่ายานี้ไม่มีการติดยานะคะต้องกินตามที่คุณหมอสั่งถึงจะได้ผลนะคะแล้วก็มันมีหลายขนาดไม่มีตัวไหนดีกว่าตัวไหนอย่างชัดเจนนะคะเป็นเรื่องของลางเนื้อชอบลางยาแต่ละคนอาจจะตอบสนองกับยาไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะเป็นคนจัดยาให้แล้วก็ดูว่า คุณกินยาไปแล้วอาการดีขึ้นไหมถ้าเกิดไม่ดีจะแก้ไขยังไงต่อไปนะคะแต่ว่าที่สำคัญก็คือกินยาตามที่แพทย์สั่งช่วยให้หายจากโรคนี้ได้นะคะวันนี้เวลาคงจะพอเท่านี้นะคะแต่เรื่องยังไม่จบนะคะยังมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับคำแนะนำนะคะต่อตัวผู้ป่วยเองแล้วก็คำแนะนำต่อญาติสนิทมิตรสหายที่อยู่ใกล้ตัวด้วยนะเรื่องนี้สำคัญมากเลยทีเดียวจะหายได้หรือไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ขึ้นอยู่กับยาอย่างเดียวขึ้นอยู่กับคนรอบตัวด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามฟังกันต่อวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม เราจะบอกเรื่องที่คุณอยากรู้ ควรรู้ และต้องรู้ ในรายการ รู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอร
ติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ www.managerradio.com
Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ 02 629 4481 ถึง 3